ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Omega Legends นะครับน่า ก็เป็นเกมเก่านะไม่ใช่เกมไม่ใช่เกมเก่าเกมใหม่ ผามพัง นี่ผมก็กดมาสามคนนะครับ เป็นคนไทยครับทั้งสามเลยแต่เขายังไม่พูดเลยเดี๋ยวลองทักเขาก่อน สวัสดีครับได้ยินไหมครับสวัสดีครับมีใครได้ยินผมไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเงียบกันจังเลยครับ เขาน่าจะไม่ตอบผมเลยว่ะเงียบมากเลย เฮ้ยมันไม่หนุกหูถ้าเงียบอ่ะฮัลโหลใครได้ยินผมไหม ไม่ยินดีเราไม่ได้เปิดไมค์ ไม่เป็นไรเขาไม่ตอบไม่เป็นไรครับ มาตอบแล้วสวัสดีครับตอบแล้วล่ะครับ ผมพูดมาคนเดียวนี่ตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โหลง ชิบหาย หลายตีเลย ว้าวเฮ้ยอยากจะเจอ ลงหลายเต้มากเลยครับผมหาปืนแป๊บนึง เมื่อกี้น่าจะมีลงหลายเต้นะครับ ผมเห็นนะหลายเต้อยู่ที่ลง ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกันบ้าง มีเสียงปืนอยู่ด้านขวา ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เพื่อนเราหน้าโดนครับ นี่จะได้ตัวนึง นี่ตัวนี้ยิงบวกไม่ได้ ลงครับตัวนึง โอเคล้มแล้ว น่าจะล้มหมดแล้วครับเพื่อนเราแตกไปตัวหนึ่งว่ะช่วยไม่ทัน อีกตัวนึงมันหนีไปได้หรือว่าเพื่อนเรายิงแตกไปแล้ววะ เพื่อนเราน่ายิงแตกไปแล้วนะครับ อืมเจอปืนนี่ละ ปืนชาร์จที่แรงนะคิดว่ามันแรงดีนะครับ ผมอยากได้ เอ เค ว่ะ เอ เค เมื่อกี้ผมช่วยเพื่อนไม่ทันอ่ะคนหนึ่งอ่ะมันโดนซ้ำเลยอ่ะล้มปุ๊บมันยิงซ้ำเลยอ่ะ เฮ้ยมันมีตัวนึงครับ ตัวนึงอยู่ด้านบน เอามันบั๊กก่อนหรือว่าอะไร ผมไปชาร์จมันซิทางขึ้นอยู่ไหนวะ ไปอยู่ไปอยู่ อืม เดี๋ยวผมไปผมไปชาร์จให้เอามันมันล้มแล้วเหรอพี่ ล้มแล้วเหรอ เจอกล่องศพอ่ะเอามันล้มแล้วเหรอวะเร็วจัง เจอคิดนะครับผมเอาคิดนี้ไป เอ้ย มีตัวยิงมีตัวยิงมาครับ ทางไหนวะ ของม่วงเยอะมากเลยนะพี่ผมเดี๋ยวผมเอามาร์คให้อันนี้ที่ผมลงไม่ได้ ผมเอาเสบียงมาของม่วงเยอะเกิน จุด ตอนนี้มีมือม่วงนะครับถ้าพี่ยังไม่ได้นะ ผมไปดูให้ใคร ตัวหนึ่งครับอยู่บนหลังคา อืมผมโดนว่ะ สองตัวนะครับพี่อยู่ดูกับผมอ่ะ อุ้ยล้ม สองตัวนะครับพี่เออล้มแตกว่ะไม่ไหว มันอยู่ตรงไหนวะผมตายตรงไหนนั่นครับบ้านบ้านหลังนั้นอ่า
สองสองคนนะพี่ น่าจะสองคน ไม่มีสองคน อือหือลงมา อุ้ยเจ็บ ไม่น่ารอดหรอกผมว่า น่าจะโดนไล่เออมาละไล่ละ สองตัวไม่น่ารอดโอ้เรียบร้อย มันซ้ำไม่น่าไม่น่าจะซ้ำ ไม่ซ้ำว่ะ รอดปะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยรอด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  เฮ้ยทีเดียวรอดเหรอรอดเหรอเฮ้ยของจริงรอดว่ะ เฮ้ยรอดว่ะเอาเรื่องมันมามันมาพี่มันเสียงเดินเสียงเดินมาเสียงเดินมาเสียงเดินมาอีกด้านนึงอีกด้านนึง ติดวับ <laughs> ตัวเหมือนกันมันก็ฆ่ายากจริงว่ะ อืมเฮ้ยสองตัว สองตัวสองตัวถอยได้เลยโอ้โห มาเยอะเลย
ระเบิด เอา โอ้โห นั่นเรื่องว่ะ มานะครับอันนี้เป็นเกมที่สองนะต่อจากเกมที่แล้วอันนี้กดกับตีเดิมนะครับ ตีเดี๋ยวรอบนี้ต้องคืนละ ใช่เมื่อกี้ผมว่าเจอหลายตีเลย เมื่อกี้ผมไปยิงวัดกับมันสองตัวไม่ไม่น่าวันไม่น่าไปยิงเลย ผมไม่นำโดดหรอพี่พี่ของพี่นำโดดเลย ตรงนู้นคนน้อยป่าวะเออตรงไหนคนน้อยอะผมไม่รู้อะ อันนี้เป็นเกมที่สองนะครับอ่ะเดี๋ยวเกมนี้ต้องเอาให้ได้แต้มคืนแล้วแหละ คูณมาว่ะ เฮ้ยเจอของม่วงเยอะเลย เก็บก่อน จุ๊บ อ๋อคิดคิดโอ้ได้ของชอบเลย ได้คิด ผมอยากได้ เอ เค ว่ะเอา เอ เค ตอนนี้เราก็ตามของม่วงไปก่อนได้นะครับ เพราะเราเอาเสบียงมานะนี่ไงได้ เอ เค แล้วสวย เฮ้ยมีเฮ้ยของม่วงเยอะมากเลย เราก็ตามเก็บของม่วงไปก่อนครับ อ่าอยู่กับผมมีเกาะเกาะม่วงนะครับสองชิ้นนะใครยังพี่พี่ได้ยังเมาได้นะ สองมันมีสองชิ้นนะพี่ มีตังก็เก็บครับร้อยสองร้อยเก็บไป เดี๋ยวอัพ เอ็ม พี สี่สิบ ให้เป็นสีฟ้าก่อนละกัน พอให้มันแรงสักหน่อยมันจะได้ยิงคนอื่นเข้าบ้าง แต่เรามี เอ เค แล้วไม่ต้องอัพก็ได้นะแต่เราอัพอัพอะ นี่ไงอัพอัพได้แล้วอัพได้แล้วไปเลยเอาไม่ได้ อีกนิดเดียว เฮ้ยหมวกหมวกม่วง หมวกม่วงอ้าวพี่เขาไปแล้ว คิดว่าเขามีแล้วยังไม่มีเหรอ ผมอัพปืนกันแล้ว เอ็ม พี พอเอาให้มันยิงคนเข้านะครับเผื่อคนอื่นเขามีกอดทองของม่วงอะไรกันเดี๋ยวยิงไม่เข้า ผมได้นาฬิกามาวะนาฬิกาทำอะไรได้วะไม่รู้ เออเฮ้ย ไปครับเสบียงยังไม่หมดเนี่ยเพื่อนเอาไปแล้วนะครับเพื่อนน่าจะเอาไปแล้ว ผมอัพปืนกันแล้วกัน อัพดีไหมวะหรือไม่อัพดี มีคนเหรอไปดีไปดี ผมเก็บไว้อัพ เอ เค ม่วง เอ เค ทองแล้วกัน เอ๊ะยิงพลันพลันโทษที อ๋อด้านบนด้านบน มีคนครับอยู่ด้านบนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ชนะชนะ
ล้มครับล้มครับผมยิงล้มไปแล้ว ล้มล้มมันยืนนิ่งอะเมื่อกี้ มีตุมันล้มหรือว่ามันแตกผมไม่แน่ใจ จึ๊บ ทำไมมันเงียบอย่างนี้ โอ้โอ้ <laughs> เอาพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่เก็บ เอาพี่เก็บเลยพี่เก็บไปเลย ผมผมมีของเยอะอยู่ เก็บเลยพี่เอาได้พี่เอาเลยเฮ้ยพี่เก็บไปเลยไม่เป็นไร ผมมีเกาะทองแล้วไงพี่เอาไปเลยพี่อัพไปเลยผมมีเกาะทองแล้ว มันมียิงอัตโนมัติด้วยเหรอพี่เมื่อกี้ผมไม่ได้กดยิงนะผมแค่เล็งเป้าโดนแม่งก็ยิงให้แล้วอะแตกเลย เธอมีคนหรือเปล่า ตัวนี้พอขึ้นได้อยู่เนี่ยเออ อ่ะผมอัพ เอ เค ทองได้แหละมา เอ เค ทอง อือหือ เอ เค ทอง โอ้เฮียมีศัตรูเหรอผมไม่รู้มีหรือเปล่า ผมไหนวิ ถ้าเจอศัตรูมันจะล็อกเองนะแต่ไม่ล็อกหรอกมันมืดอยู่ มันมีสว่างมืดด้วยนะครับเกมนี้นะ มันเออมันแปลกดีนะผมว่า มีหมอกลงมีอะไรให้ด้วย อ๋อมีศัตรูไหม เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวผม มันอยู่ไกลเกินผมต้องเข้าใกล้กว่านี้ ยังไม่อยากยิงด้วยมันเข้าไปแล้ว ถ้ายิงน่าจะไม่ตาย ไปกันเถอะ ว้าว ว้าวว้าวลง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 สไลด์ลงเลย ไปครับ มีคนยิงแล้ววะเอาดิดิบอกดิบอกดิไปไปไป ผมของของฟูแล้วนะ อันนี้มันเปลี่ยนสโคปได้ด้วยนะครับอ่ะผมลองเปลี่ยนให้ดู นี่ครับมันเอาไปเป็นปืนชาร์จได้ด้วยปืนชาร์จก็แรงนะไม่ใช่เบาๆแต่ผมมีไปแล้วแหละ เอ็ม พี สี่สิบ ไง ไม่มีคนนะ มันมีกี่ตี้เหรอครับพี่ เยอะปะ ไป ผมวอล์กได้แล้วกันผมวอล์กไปเลย ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ไหนนะ นี่ยิงแล้วยิงแล้ว เฮ้ยเพื่อนด้านบนเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เพื่อนยิงแต่เพื่อนยิงมัน อืมด้านหน้าตัวหนึ่งพี่ผมเห็นอยู่ ในบ้านนั้นนะสองตัวมั้ง เฮ้ยผมวิ่งไปชาร์จเลยต่อมาเออ ผมมีระเบิดอยู่อะ ผมผมมีระเบิดอยู่ ไปเลยผมปาระเบิดไปแล้วผมปาระเบิดไปแล้ว ปาแฟดด้วยไปปาแฟดด้วยไป มันออกมายังอะมันมันน่าจะกระโดดออกมานะผมว่า ผมขึ้นมันขึ้นทางไหนวะเนี่ย เจอทางขึ้นแล้ว นี่ไงศพมันผมเจอศพแล้วผมเจอศพ เฮ้ยพี่ตัวนึงตัวนึงตัวนึง ตัวนึงตัวนึงเจ็บเจ็บล้มล้มล้ม สวย โอ้โหอีกตัวนึงว่ะพี่มันมีสองตัว ตัวนึงครับพี่ตัวเดียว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 ผมรอดอยู่ผมรอดอยู่ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอ้าวไอสัตว์เอ้ยมันยิงกูอยู่นี่ มาลงโอ้ยตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียว โอ้โหผมแตกว่ะ ดูเพื่อนเอา มันเหลือตัวหนึ่งว่ะพี่ มันอยู่ไหนไม่รู้ อ๋อนั่นไงนั่นไงแอบอยู่ โหระเบิดมันล่อนะระเบิดเยอะเลย โอ้โห อือหือไม่ทัน